ดูเหมือนจะเป็นบ้านนี้นะ โอ้ ของที่สั่งไว้แน่เลย นี่พัสดุของคุณค่ะ Yes ฉันชอบรับพัสดุ และอันนี้มาจากออสเตรเลีย แค่ต้องเปิดกล่องนี่ เร็วเข้าเทป ฉันบอกให้แกเปิด โอ้ยไม่ได้อะ โอ้เราก็ใช้กรรไกรไง ฮะ เอาเลยนะ ตัดทะลุเทปเลย ต้องตัดเทปให้หมด ในที่สุดเปิดกล่องได้สักที โอ้ไม่นะกรรไกรตัดเสื้อฉันหมดเลยอะ ไม่นะ มันขาดหมดแล้ว พลาดครั้งใหญ่เลย บางทีฉันน่าจะทำอะไรได้บ้างนะ โอเค ขอใส่ก่อน จะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้ฉันต้องใช้กรรไกรอีกรอบ ฉันจะเริ่มตัดตรงที่มันโดนตัดไปแล้ว เสร็จ ตัดรอบตัวแล้ว และตอนนี้ฉันก็ใช้ส่วนล่างเป็นกระโปรงได้ กระดุมจะทำให้มันอยู่กับที่ เรียบร้อย ตอนนี้ได้แจ็คเก็ตตัวเล็กกับกระโปรงมาแทน ว้าว ดูดีมากเลยอะต้องถ่ายรูปไว้สักหน่อย รูปพวกนี้ต้องได้ไลค์เยอะแน่เลย ใช่ สวยขนาดนี้ฉันก็ต้องโพสต์แล้ว โอ้หวังว่าเธอจะชอบนะ เธอชอบ เธอคิดว่ามันเจ๋งมาก yes วันจันทร์กับหนังสือดีๆ เฮ้ย นั่นนักเรียนใหม่ใช่ไหม เขาขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยอ่ะ <gasps> ดูใกล้ๆแล้วหล่อกว่าเดิมอีก ลองเข้าไปคุยเลยนะ ไง ฉันโซเฟียนะ เธอเป็นนักเรียนใหม่เหรอ โอเค เข้าใจละ วันนี้มันแย่สุดๆเลย ฉันรู้สึกเหมือนไร้ตัวตน เรื่องผู้ชายเหรอ รู้ได้ยังไงอ่ะ เอ้ยนี่ไงเขา เดี๋ยวฉันจัดการเอง เวทมนต์ทั้งหมดอยู่ในกล่องนี้ แต่ก่อนอื่นเอานี่ออกไปก่อน นี่ด้วย เอาล่ะ มองทางนี้ อือหือ ฉันจัดการได้ ลิปสติกสักหน่อยค่อยยังชั่ว หมดหน้าที่ฉันแล้ว ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห นี่มันปังมากเลยอะ เธอน่าจะใช้นี่ได้นะ ถุงน่องเหรอ ชับชับ ตัดแค่ไม่กี่ครั้ง ทีนี้เธอก็ได้แขนเสื้อใหม่แล้ว ฉันดูดีมากเลย เฮ้ย ขอบใจนะ เจอกัน ฮะ มาดูสิว่าเขาจะเมินฉันอีกหรือเปล่า ว้าว ใครกันเนี่ย เฮ้อ แขนเสื้อเจ๋งดีนะ ขี่รถเล่นกันมา เออเอาสิ ได้ผลจริงๆ ปลอดภัยไว้ก่อน ไปกันเลย และทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เฮ้ยอยากผ่อนคลายจะแย่ละ ฉันสมควรได้พักผ่อนบ้าง โอเคเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำดีกว่า โอ้ไม่นะ ชุดว่ายน้ำฉันเลอะหมดเลย โอ้ยลืมไปเลยว่ามีขนมอยู่ในนี้อ่ะ ฉันไม่มีทางใส่ชุดนี้ได้แน่ๆ จะทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะรู้แล้วว่าจะกอบกู้ยามบ่ายของฉันได้ยังไง โอเคฉันต้องใช้ผ้าจากหมวกของฉัน โอเคมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะเลย เยี่ยม เริ่มจากพันผ้ารอบเอว เยี่ยมมันดูคล้ายกระโปรงเลยน่ารักจัง แต่ยังไม่เสร็จนะต้องดึงขึ้นมาตรงหว่างขา แล้วสอดใต้ปมที่ผูกไว้ ตอนนี้ก็ม้วนตรงปลายนิดหน่อย และเอาไปมัดปมอีกทีที่ด้านหลัง แบบนี้จะได้ไม่หลุดชะดาฉันทำชุดว่ายน้ำชุดใหม่ และเพื่อการอาบแดดที่ครบถ้วน ต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองหิวน้ำ ว้าวชุดว่ายน้ำสวยจัง หยุดมองเธอได้แล้วไปกันเถอะชุดมันสวยอะนะฉันพูดเองเลยหากันหรือยัง คลิกเล่นแล้วนะ ไม่น่าจะยากเกินนะว่าไหม เริ่มยากขึ้นแล้ว แต่เรามันมือโปร อย่าลืมหายใจนะ ทีนี้ก็ยืดลำตัว ฉันทำถูกไหมเนี่ย แล้วก็ขึ้น เสื้อเหมือนจะหลวมแฮะ โอ๊ยอย่าตกลงมาสิ จักจี้หน้าไปอีก เบ็ตตี้เธอโอเคไหม เอาที่สบายใจเลย พอกันทีไม่เอาแล้ว เสื้อตัวนี้ไม่เหมาะกับโยคะเลย แต่ฉันน่าจะแปลงโฉมมันได้ หยิบชายเสื้อสองด้านมาไขว้กันแล้วผูกเข้าด้วยกันแบบนี้ เห็นเปล่า เฮ้ยเธอทำอะไรกับเสื้อเธอสวยดี อุ๊ยท่าต่อไปแล้ว พัฒนากันไปอีกขั้นเลยนะคะ ตั้งสมาธิรวมศูนย์กลาง แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ใช่ฉันว่ามันก็มีเหตุผลนะ โอ้ฉันคงเหนื่อยมากจริงๆ เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย ไม่ไม่มีทางฉันพลาดปาร์ตี้นี้ไม่ได้แน่แต่ฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้ โอเคใจเย็นเราหยุดคิดก่อน ฉันแต่งหน้าพร้อมกับสองมือได้ ช่วยประหยัดเวลาได้แน่นอน โอ้ยต่างหูนี่ใส่ยากตลอดเลย โอ้ฉันทำหวีหัก ได้เวลาใส่ส้นสูงสีแดงแล้วเลือกได้ถูกต้องเลยล่ะ แต่เรื่องเสื้อผ้าจะเอายังไงดีอะ หรูเกินไป ธรรมดาเกินไป อู้เฮ้ยฉันว่านี่แหละเหมาะเลย ใช่แล้วนี่แหละชุดที่ดีที่สุดแน่ๆ เฮ้ยพร้อมไปหรือยัง โอ้ไม่ เราใส่ชุดเหมือนกันเลยอะ โหยเราจะทำไงกันดีอะเราออกไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ รอแป๊บฉันได้ไอเดียเด็ดๆแล้ว ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้ชุดดูไม่เหมือนกันได้ยังไงแค่สลับสายทั้งสองอันแบบนี้ และตอนนี้ก็ใช้กรรไกรคู่ใจ ตัดเป็นรอยแยกทั้งสองด้าน perfect ว้าวมันดูต่างกันมากเลย คืนนี้เธอดูน่าทึ่งจริงๆ ฉันร้อนจัง สองฉันเกลียดซิทอัพฉันด้วยแต่เราต้องทำนะ <gasps> เจนนิเฟอร์ดูสิร้อนแรงของจริงมาแล้ว โอ้ว้าวร้อนแรงสุดๆ เขาไปไหนอะฉันอยากส่องเขา โอ้เขายกดัมเบลอยู่ข้างๆเรานี่เอง อย่างกับเป็นวันเกิดและวันคริสต์มาสพร้อมกันเลยเธอน่าจะเข้าไปจีบเขานะ ดูกล้ามเขาสิ ต้องมั่นใจก่อนว่าฉันดูดีแล้วเอาล่ะพร้อมเดินหน้าเดี๋ยวก่อนเจนนิเฟอร์ดูเหงื่อเธอสิ โอ้แย่แล้วฉันควรทำไงดีอะ อืมชุดนี้ของเธอก็ดูไม่ดีเลย โอ้ยอยากให้ชุดฉันน่ารักกว่านี้จัง เจนนิเฟอร์ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ถ้าเกิดเรา <gasps> เธอพูดถูกเป็นไอเดียที่ฉลาดมากลุยกันเลยถึงเวลาถอดกางเกงขาสั้นออก เยี่ยมสำหรับขั้นตอนต่อไป สอดแขนและหัวเข้าไปในขากางเกงข้างหนึ่ง จากนั้นก็สอดแขนที่สองเข้าไปอีกข้างเรียบร้อยฮิวตอนนี้แทนที่จะเหงื่อท่วมและเหม็นฉันดูน่ารักแล้วล่ะ ใช่เลยเพื่อนเข้าไปจีบเลย เธอเลิศมากเขาจะเห็นความสดใสของเธอ โอเค ไปแล้วนะอวยพรให้ด้วย โอ้เธอลุยแล้วไม่กล้าดูเลยล้อเล่นน่ะต้องไม่พลาดต่างหาก รักแรกพบกับการยกน้ำหนัก ที่ตู้ล็อกเกอร์แป๊บ โอ้เขาน่ารักจัง บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะที่รัก โอ้พระเจ้า เขาอยู่นั่น ไง เขาไม่เห็นฉันด้วยซ้ำ ไม่แฟร์เลย โอ้ นั่นเธอร้องไห้เหรอ จริงๆด้วย ฉันอยากรู้จังว่ามีอะไรที่ฉันทำได้บ้างนะ ฉันรู้ว่าเธอชอบจาเร็ดมาก รู้อะไรไหม ฉันไปคุยกับเธอดีกว่า เฮ้ย เธอร้องไห้เพราะจาเร็ดเหรอ ฟังนะ ฉันว่าฉันช่วยให้เธอสะดุดตาเขาได้ เอาล่ะ เอากำไลของฉันไปแล้วทำตามที่ฉันบอก โอเค ฉันทำได้ เออ หวังว่าจะได้ผลนะ เอาล่ะ ก่อนอื่น ฉันต้องถอดเสื้อเชิ้ตออกก่อน แล้วเธอก็บอกว่าให้ใส่กลับหน้าหลัง เอาล่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาใส่กำไล ขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อย ฉันต้องดึงปลายทั้งสองไปด้านหลัง แล้วสอดผ่านกำไล แล้วก็ดึงจนแน่นพอดี แล้วก็ต้องติดที่กระดุมด้านหน้า พับเข้าไปจะได้ไม่เห็น perfect ต่อไปก็ถอดแว่นและปล่อยผม โอเค ฉันว่าฉันพร้อมอวดโฉมลุคใหม่ละ ว้าว นั่นใครน่ะ เธอสวยมากเลย เฮ้ย ฉันซื้อหมีให้เธอเพราะฉันรู้ว่าเธอชอบอะ อะไรกันเนี่ย หนุ่มๆพวกนี้มาจากไหนอะ ได้ เข้าไปได้ โอ้ย แถวยาวจังกว่าจะได้เข้า หวังว่าจะไม่ต้องรอนานเกินไปนะ เย้ แถวเริ่มขยับแล้ว ว้าว ดูดีมาก เข้าไปเลย เอ่อ ไม่ไม่ ไม่มีทาง อะไรนะ งั้นช่างเหอะ ฉันไม่อยากเข้าไปอยู่แล้วล่ะ คนเราต้องเรียนรู้การใส่ชุดที่ดีกว่านี้ถ้าอยากเข้าอะนะ เขาไม่มีสิทธิ์พูดด้วยซ้ำ ชุดสูทน่าเบื่อจะตาย เดี๋ยว บางทีฉันว่าน่าจะลองลุคนี้ดู อ่ะ บอกแล้วว่าไม่ ฉันน่าจะทำอะไรได้บ้างจะได้เข้าไปได้ ปล่อยผมถอดแว่นเอาละนะ เธออีกแล้ว ไม่ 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 เจ้า ทำไมมันไม่เข้าหัวเธอสักที ไม่แฟร์เลย ใจร้ายชะมัด บางทีถ้าฉันใช้กรรไกรนี่จะได้ผลไหม เดี๋ยวอาจจะได้ผลก็ได้ โทษทีนะเจ้ากระเป๋า แต่ฉันต้องตัดแกล่ะ เอาละนะ ตัดก้นกระเป๋าแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ให้เหมือนแทงท็อป ฉันต้องการบางอย่างให้มันดูเด่นขึ้น ต่างหูแบบห่วงน่าจะใช้ได้ Perfect ฉันต้องเข้าไปเดี๋ยวนี้ ว้าว เออเอาล่ะ เข้าไปได้เลย Yes ว่าแล้วว่าต้องได้ผล นี้ได้เวลาออกแล้ว โอ้ลมแรงแล้วก็หนาวจังเลย ฉันว่าฉันยังแต่งตัวไม่เหมาะกับอากาศแบบนี้นะ โอ้ข้างนอกลมหนาวจัง ผ้าพันคอนี้น่าจะช่วยได้ โหย ฉันพันไม่ดีเลยอะเดี๋ยวลองใหม่สิ ไม่ แบบนี้ก็ไม่ใช่ โอ้ย แบบไหนก็ไม่โอเคทั้งนั้นเลย ฉันจะทำยังไงดีอะ เฮ้ยเบ็ตตี้ ทำไมเธอดูซึมๆ เพราะผ้าพันคอเหรอ เอามานี่ โอ้เบ็ตตี้ ฉันจะช่วยแก้ปัญหาให้เธอเอง เอาล่ะ ฉันจะเอาพาดรอบคอเธอแบบนี้ แล้วก็ดึงให้ข้างหนึ่งยาวกว่าอีกข้าง แล้วฉันจะหมุนสองรอบและพันด้านที่ยาวกว่ารอบคอของเธอ เอาตรงปลายสอดเข้าไปแบบนี้ โอ้โห น่ารัก ดูเก๋มากเลยอะ ขอบใจมากนะเบลล่า ตอนนี้ฉันก็พร้อมรับมือกับอากาศแล้ว อือฉันจะรับมือหนังสือพิมพ์ที่ปลิวมาได้ยังไง โชคดีไม่มีใครเห็น เพราะเพราะเป็นวันเสาร์ที่ perfect จริงๆ <gasps> โอ้ ก็เกือบอะนะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียบรรยากาศหรอก อืม อร่อยจัง อะ เอ่อ ฮัลโหล เซอร์ไพรส์ผมอยู่หน้าประตู โอ้ เยี่ยมเลย โอ้ ไม่นะ ทำยังไงดี ต้องรีบเปลี่ยนชุดด่วนเลย เสื้อผ้าไปไหนหมด โอ้ เดี๋ยวนะ ซักอยู่ จะทำไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ เสื้อผ้าเก่านี่ เออ มีอะไรใส่ได้บ้างไหมนะอืมนี่มันผ้าผืนเก่าที่เหลืออยู่นี่ เฮ้ย หวังว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ ถ้าเธอโดนลักพาตัวล่ะ หรือว่าลื่นล้มในห้องน้ำ หรือมีแฟนใหม่ เบ็ตตี้ ฉันมาแล้ว อืม ได้ไอเดียแล้วล่ะ ฉันเอามาพันรอบเอวแบบนี้ได้ ละมัดเป็นปมน่ารักน่ารัก แต่ยังไม่เสร็จนะ ดึงด้านข้างมาด้วย แล้วก็มัดอีกปม สอดผ่านแบบนี้ แล้วก็หมุนกลับด้าน เจอแขนเสื้อแล้ว <laughs> แล้วมันก็ปิดคราบได้พอดีเลย สวยมากเลยเนอะ เย้ อ่า เอามือถือไปด้วยหรือยังนะ เฮ้ย เบตตี้ เธอยังไม่ตาย เออ แค่แต่งตัวให้ดูดีเพื่อเธอน่ะ ฮะ ไปกันเถอะพวกเรา เออ ขอโทษครับ อืม ดอกไม้นี่ให้ฉันใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้รอนะ เพื่อเธอได้ทุกอย่างเลย เฮ้ย หวังว่าทุกคนจะใส่รองเท้าเต้นรำนะ เอ่ม ของใครเนี่ย อุบัติเหตุน่ะ รองเท้าหลวมไปหน่อย ซ่อมได้ง่ายๆ เอาผ้าพันคอมาทำอะไรน่ะ ดู ไม่ต้องพูด ผูกไว้ใต้พื้นรองเท้า แล้วเอามาพันรอบข้อเท้า ผูกให้แน่นๆเลยนะ perfect น่ารักดีด้วย ดูรองเท้าเต้นรำ up level ของฉันสิ ทีนี้ก็ปาร์ตี้ได้อย่างปลอดภัย ได้เวลาทำความสะอาดสักที เฮ้อแต่เป็นงานหนักจริงๆเลย โอ้ ข้อความไหนดูหน่อยสิมีอะไร เอ้ยไบรอันชวนฉันไปปาร์ตี้ล่ะ โอ้ เดี๋ยว ฉันดูแย่มาก เหมือนซินเดอเรลล่าตอนขัดปล่องไฟเลย ฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้ จะให้ไบรอันเห็นฉันแบบนี้ไม่ได้ ฉันอยากมีนางฟ้าแม่ทูนหัวที่จะเปลี่ยนฉันเป็นเจ้าหญิงได้จัง หรืออย่างน้อยก็ทำให้ฉันดูน่ารักขึ้นหน่อยอะ อู้ ลงไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่เลย นางฟ้าแม่ทูนหัวอยู่นี่ เออ เกิดอะไรขึ้นกับเธอจ๊ะ หนูควรจะได้ไปปาร์ตี้กับไบรอัน แต่หนูดูสกปรกสุดๆ อืม นั่นเป็นปัญหาจริงๆ ฉันช่วยได้นะ ยืนขึ้นสิ โอเค แต่อย่าเอาหนูเข้ามาในนี้นะคะ ถึงพวกมันจะเย็บผ้าได้ก็เหอะ ขั้นตอนแรกเอาถุงมือพวกนี้ออกไปก่อน ไหนดูหน่อยมีอะไรอีกอ้อใช่ ผมของเธอ อู้ตอนนี้ดูดีขึ้นมากเลย เราต้องการเสื้อผ้า แต่เธอบอกว่าไม่เอาหนู โอ้ อุ๊ปส์ ฉันบอกไม่เอาหนูไง เจ้าไม้กายสิทธิ์งี่เง่า ไม่เอาหนู เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมจู่ๆอยากกินชีสขึ้นมา เออ ไม่ต้องกังวลนะ มาลองนี่กัน นี่ไม่ใช่สไตล์ที่ชอบเท่าไหร่อ่ะ อืม ปกติพวกหนูจะมีเซนส์ด้านแฟชั่นนะ ไม่เอาน่าเจ้าไม้กายสิทธิ์ อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกล่ะ เวทมนต์หมดแล้ว ฉันใช้มันมากเกินไปเพื่อเสกเธอให้เป็นเหมือนเดิม ว่าไงนะคะ เสกอะไรให้เป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องห่วงจ้ะ ฉันจัดการได้ ฉันแค่ปลดกระดุมด้านล่างออก แล้วสอดชายเสื้อเข้าไปข้างบนนี้ ทีนี้ก็เอาชายเสื้อพันแล้วมัดเป็นปม ได้ละ ดีขึ้นละ คิดว่าไงจ๊ะ คิดว่าคุณคือนางฟ้าแม่ทูนหัวที่เจ๋งที่สุดเลยค่ะ เออ ด้วยความยินดีจ้ะที่รัก เอาละขอให้สนุกกับปาร์ตี้นะ เบ็ตตี้ เดี๋ยว ฉันกลับบ้านไม่ได้ถ้าไม่มีเวทมนต์ สงสัยต้องอยู่ที่นี่สักพักอะ ไม่ได้เหงื่อออกแบบนี้มานานแล้ว ฉันเอาเสื้อไว้ในนี้ไม่ใช่หรอ ลาน่า เห็นเสื้อฉันไหม สาบานได้นะว่าฉันใส่ไว้ในนี้ ใครเอาไปหรือเปล่า หาอะไรในนี้ใส่แทนแล้วกัน ไหนดูหน่อย เยอะแยะเลย ไหน ตัวแรก ใครเขาใส่กันเนี่ย ไม่กล้าเดาเลย ฉันใส่สีแดงแล้วดูดีเนอะ ฉันไม่แน่ใจเลย ลาน่า นั่นเสื้อเชิ้ตผู้ชายนี่ ไม่อะ ดูพิลึก เอาไงต่อดี ยางมัดผมดีไหม ใช่เลย เอามาเชื่อมกับกระดุมแบบนี้ จะได้ดูเหมือนรอยจีบ แล้วก็พับแขน ลาน่า อะไรอีก อุ๊ย ได้เสื้อใหม่ไปเลย เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้ ต้องพับเสื้อผ้าพวกนี้ให้หมด ก็ไม่อยากให้มันยับนี่นา ฉันไม่อยากดูเด๋อด่าตอนออกเดทอะนี่มาจากไหนแล้วเนี่ย โอ้ไบรอัน เธอตลกจัง ขอบใจ อ้าวนี่โคก โอ้ไบรอัน เธออ่านหนังสือเก่งมากเลย ขอโทษนะที่รัก มันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันแค่ต้องลองอะไรใหม่ๆนะ <laughs> ไม่ยุติธรรมเลย โอ้ยแต่บ้าไบรอันเลิกกับฉัน ฉันเกลียดเสื้อตัวนี้ ได้เวลาตัดมันแล้ว ในการตัดทุกครั้งมันก็เหมือนกับที่ฉันตัดใจจากเขานั่นแหละ ไอ้งี่เง่า ใส่เสื้อคอปกอยู่ได้ งั้นฉันจะตัดมันออกซะเลย ฉันจะทิ้งแขนเสื้อกับปกเสื้อนี่เหมือนที่เขาทิ้งฉัน ฉันจะรวบและเย็บด้านล่างแบบนี้ให้เหมือนที่ฉันรักษาใจตัวเอง อย่าลืมใช้ส่วนนี้ของเสื้อด้วย เอาล่ะ ขั้นต่อไปเข็มกลัด ฉันจะติดสองส่วนนี้เข้าด้วยกัน ติดให้ทั่วจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่ง ฮะ มันออกมาดูดีอยู่นะ ฉันเอาเสื้อเชิ้ตงี่เง่าของเขามาเปลี่ยนให้เป็นชุดเดรสสวยๆ ว้าว ฉันประทับใจตัวเองจัง ฉันไม่อยากได้เจ้าทึมไบรอันหรอก ฉันทั้งเก่งทั้งฉลาด โอ้ ใครส่งข้อความมา อุ้ย วันซักผ้า ดีนะไม่มีอะไรต้องซักเยอะ โอ้กางเกงยีนฉันชอบมันจริงๆตัวโปรดเลยล่ะ เรียบร้อยเสื้อผ้าไม่เยอะเท่าไหร่ เอาแล้วนะน่าจะใช้เวลาไม่นาน ฉันจะเช็คเวลาด้วยนาฬิกาละกันแล้วเราก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ ว้าวฉันเรียนรู้เยอะแยะเลย ใช่รอให้ผ้าในเครื่องซักเสร็จน่ะ เออเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันโทรกลับนะ โอเค นี่กระโปรงของฉัน อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะเล็กจิ๋วเลย ไม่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 เกิดขึ้นจริงๆเหรอเนี่ยอย่านะยีนตัวโปรดของฉัน โอ้มันดูโอเคอยู่นะ ลองดูดีกว่าเพื่อความชัวร์เร็วเข้าใส่ให้ได้แค่ต้องดึงมันขึ้นมา โอ้ไม่มีประโยชน์ มันคงหดด้วยเหมือนกันน่ะยีนตัวโปรดของฉัน พังหมดแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย พังหมดวันของฉัน รู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลยอะ ทั้งๆที่ฉันรักมันมากแท้ๆ เดี๋ยวนะฉันน่าจะทำอะไรได้บ้าง ฮะฉันแค่ใส่แบบกลับด้าน แค่ต้องใส่ขาทั้งสองข้าง แล้วก็ แล้วก็แค่ดึงขึ้นมา yes ได้ผลฉันหลอกกางเกงได้แล้ว ลาก่อนกระโปรงฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไปละ yes ต่อชีวิตให้กางเกงตัวโปรดได้แล้ว และมันก็ยังดูดีเหมือนเดิมด้วย ฉันเริ่มวันใหม่ได้สักที แมตช์นี้สุดยอดเลยเราชนะขาดลอยเลยล่ะ <laughs> คุ้มกับที่ฝึกหนักจริงๆคืนนี้ไปไหนต่อดีโอ้ ดูเหมือนฉันจะมีเดทนะ ว้าวกับติโอเหรอรักกันจริงๆเลยนะ จะว่างั้นก็ได้นะ ที่ฉันจะพูดคือฮะโซเฟีย อะไร ช้ำเพราะโดนบอลกระแทกใส่แน่เลยฉันไปเดทแบบนี้ไม่ได้ แต่ก็ยังไม่หมดหวังหรอก ที่จริงแล้วฉันมีวิธีดีๆอยู่ ชดาเอ่อถุงน่องสองคู่เหรอ ใส่ทั้งคู่เหรอน่าสนใจ เริ่มด้วยการใส่คู่ที่เข้ากับสีผิวของคุณพอใส่เสร็จแล้วก็ใส่สีดำทับอีกที ใส่ไป ยืนขึ้น เอาล่ะเห็นรอยช้ำไหม ฮึมไม่มีรอยช้ำแล้ว เหมือนได้ขาคู่ใหม่เลย ขอบใจนะเบตตี้ได้เสมอ ไปก่อนนะ ปาร์ตี้นี้ต้องมันระเบิดแน่นอน เอ่อ คุณเบลล่า อธิบายหน่อยสิว่านี่อะไร ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันสนใจเรื่องชุดที่จะใส่มากกว่า สีนี้ดีไหมนะ หรือว่ามันชมพูเกินไป แต่มันก็น่าจะ work อยู่นะ ทำไมมันถึงรกรุงรังแบบนี้นะ ท่าทางลูกจะมีเสื้อผ้าเยอะไปแล้ว เดี๋ยวแม่มา แล้วแต่เลยค่ะ นี่เห็นชุดที่เอมมี่ใส่เมื่อเช้าไหมล่ะ ถ้าเธอไม่ทำความสะอาด งั้นฉันทำเอง เฮ้ย แม่คะ หยุดนะ แม่ทนไม่ไหวแล้วนะ โอ้โอเดี๋ยวฉันโทรกลับนะ สมน้ำหน้า แย่แล้วแม่ทำเละไปหมดเลย เว้นแต่ ฉันจะหาทางสร้างสรรค์มันนิดหน่อย ถ้าคุณมีน้ำยาฟอกผ้าขาว ให้เทมันลงไปบนขากางเกงข้างที่เปื้อน เทลงไปเลยไม่ต้องยั้ง จากนั้นก็แค่รอ ดูสิทีนี้มันก็ดูเท่ไม่ซ้ำใครแล้ว แม่มาแล้ว ดูเหมือนน้ำยาฟอกผ้าขาวจะทำให้ดูดีขึ้นนะ ลูกสาวแม่นี่หัวใสจริงๆ เพลงนี้จัง เยี่ยมสำหรับฉันนี่มันเพลงโปรดเลยล่ะ ว้าว ปาร์ตี้นี่ดีกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย โอ้ น้ำพันช์น่ากินจัง โอ้พระเจ้า เจนนิเฟอร์ เราใส่ชุดเหมือนกันเลย โอ้ไม่นะ เธอพูดถูก เราแต่งตัวเหมือนกันเลย นี่ไง ฉันถึงอยากวางแผนการแต่งตัวของเรา โอ้ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โทษทีนะ ทำอะไรเนี่ย ฉันเปียกหมดแล้ว ขอโทษนะ ฮ่าฮ่าขอโทษไปทำไมกัน ไปนะเยจระเข้ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าจะทำไงกับมันดี เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีทางออกดีๆแล้ว อย่างแรกฉันต้องถอดเสื้อออกแล้ววางไว้บนพื้นผิวเรียบ ขั้นตอนต่อไปอาจเสี่ยงนิดหน่อยเพราะต้องใช้กรรไกรตัดมัน ฉันตัดส่วนคอเสื้อและแขนเสื้อทั้งหมดออก สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคือภาพที่อยู่ด้านหน้าเสื้อ ทีนี้ก็ใช้มันสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ถึงเวลาใช้กรรไกรต่อแค่พับนิดๆแล้วตัดออกหน่อยๆ ทำทั้งสองฝั่งจากบนลงล่าง ทีนี้ฉันจะแยกมันออกมาแล้ววางไว้ข้างๆสำหรับขั้นต่อไป พับมุมด้านในของทั้งสองอันลงมา ถึงเวลานำแถบเสื้อที่ตัดไว้ก่อนหน้านั้นมาใช้ จะยืดมันออกนิดหน่อยแล้ววางตรงกลางระหว่างชิ้นเสื้อผ้าทั้งสอง ทีนี้ได้เวลาผูกมันแล้ว สอดไปกลับเหมือนผูกเชือกรองเท้า ฉันอยากให้มันแน่นแต่ไม่แน่นเกินไป เริ่มจากด้านบนไล่ลงมาถึงด้านล่าง แล้วพอถึงตรงปลายก็ผูกมันเข้าด้วยกัน โอเค พลิกด้านซะ แล้วทำให้มันตรง แค่นี้ก็ได้เสื้อใหม่แล้ว แค่ผูกทั้งสองฝั่งให้ดีก็พอดีกับตัวแล้ว เจ๋งไปเลย ฉันพร้อมสำหรับปาร์ตี้แล้ว ว้าว ดูเจนนิเฟอร์สิ ใช่แล้ว ฉันกลับมาแล้วทุกคน ถอยหน่อยสิเอวา เฮ้ยเจนนิเฟอร์ เธอดูดีจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้นะ เธอทำเสื้อนั่นเองเหรอ เจ๋งเลย โอ้ย เจนนิเฟอร์กับเสื้อโง่ๆนั่น